สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน สุดท้ายเกม Valorant ของเราก็เดินทางมาถึง Act ที่ สาม กันแล้ว ทางผู้พัฒนาก็ได้อัปเดตของเล่นใหม่ๆเข้ามาให้สนุกสนานกันมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือ agent ตัวใหม่ที่เราจะมาวิจัยกันในคลิปนี้ Skye Heal Flash Tracking ตัวเดียวจบครบเครื่องจัดกด Subscribe ช่อง Red Knight Video Game กันก่อน และเราไปลุยกันครับ เพื่อนๆกำลังอยากหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวเหนือใครใน Valorant กันอยู่ใช่ไหม ต้องนี่เลย Get Money เติมเกม Valorant ถูกกว่าเติมด้วยตัวเองสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม พับ จี Mobile อีกด้วย เข้าไปได้เลยที่ Get Money บริการเติมเกม สามารถกดตัว i ด้านบนขวา หรือคลิกที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย ลุย หลังจากที่ผมได้เห็นความสามารถของ agent Skye จากทาง Official ของ Valorant ที่ปล่อยของออกมาให้ชมกัน ผมเนี่ยก็พอเดาได้เลยครับว่า agent ตัวนี้มันจะกลายเป็นอีกหนึ่งตัวที่ pro player หยิบมาเล่นในการแข่งขันกันอย่างเมามันอย่างแน่นอน อารมณ์ของ Skye นะครับมันเหมือนความสามารถของ agent หลาย ๆ ตัวมารวมกัน มีทั้ง heal เพื่อนร่วมทีมแบบ Sage มีสกิล Scout Tracking เหมือน Sova มีแฟลชสามลูกเหมือน Breach แต่ในแต่ละสกิลครับมันจะมีสิ่งที่ทำให้ Skye เนี่ยไม่เก่งเวอร์เกินไปอยู่ด้วย เอาละครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันทีละสกิลทั้งข้อดีข้อเสีย และการใช้งานแบบละเอียดกัน เริ่มกันที่สกิลแรก Regrowth ครับสกิลนี้จะมีราคา สองร้อย เครดิต มี หนึ่ง ชาร์จ Regrowth เนี่ยมันจะเป็นสกิล heal หมู่ heal เพื่อนร่วมทีมทุกคนที่อยู่ในระยะ เพื่อนๆสามารถเช็คระยะความกว้างของสกิลใน minimap ได้เลยครับ และสิ่งที่ต้องรู้เลยสำหรับสกิลนี้ก็คือ ข้อที่ หนึ่ง สกิล Regrowth ครับจะ heal เลือดเพื่อนร่วมทีมทุกคน ยกเว้นตัว Skye เองที่จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์ heal สอง สกิลนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเพื่อนร่วมทีมอยู่ใน Line of Sight เท่านั้น นั่นหมายความว่าคนที่ต้องการ heal นะครับ ต้องยืนให้ Skye เห็นตัวห้ามหลบไปหลังกำแพงหลัง object หรือหลัง smoke อะไรพวกนี้ Skye จะ heal ไม่ขึ้นครับ สาม หลอด heal ด้านล่างที่เราเห็นเนี่ยครับ ทั้งหลอดมันจะ heal เท่ากับเลือดหนึ่งหลอด นั่นหมายความว่าเมื่อ Skye กด heal แบบหมด max เนี่ย จะสามารถเติมเลือดเต็มหลอดได้หนึ่งหลอดเลย มาดูในเรื่องความต่างของ heal Skye เมื่อเทียบกับสกิล heal ของ Sage กันครับข้อที่ หนึ่ง จุดเด่นของสกิล heal ของ Skye เนี่ยมันคือสามารถ heal แบบหมู่ได้ ถึงมันจะเป็น heal แบบได้เต็มหลอดครับ แต่สุดท้ายแล้วครับมันจะ heal ได้ หนึ่ง หลอดต่อ หนึ่ง ตาเท่านั้น เมื่อเทียบกับ Sage ครับ Sage มันจะ heal ได้เรื่อยๆตาม cooldown แต่จะเป็นการ heal แบบเป้าหมายเดียวเท่านั้น ข้อที่ สอง เมื่อ Skye กำลังร่าย heal ครับ นอกจากเอฟเฟกต์ heal จะไม่สามารถเพิ่มเลือดตัวเองแล้ว ตัว Skye เนี่ยยังไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ในขณะร่าย heal อีก เทียบกับสกิล heal ของ Sage ครับที่สามารถกด heal ครั้งเดียวใส่เป้าหมาย แล้วก็ลุยต่อได้เลย และ Sage เนี่ยยังสามารถ heal ตัวเองได้อีกด้วย สาม ข้อดีของสกิล Regrowth ของ Skye นะครับ มันจะเป็นการเติมเลือดทีละนิดแบบละเอียดได้ กด heal นานแค่ไหนก็ได้เลือดเท่านั้น เรียกได้ว่า Regrowth เนี่ยมันจะเป็นสกิลที่เอฟเฟกต์ heal ละเอียดกว่า heal ของ Sage ที่เป็นการ fix effect การฟื้นฟูแบบคงที่ในแต่ละครั้ง ส่วนตัวนะครับผมขอสรุปว่าถ้าเป็นการเล่นแบบ solo rank เนี่ยการ heal ของ Sage มันจะยังเหนือกว่าอยู่นิดนึง เพราะว่ามัน heal ตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ skill heal ของ Skye ครับต้องให้เพื่อนคอยดูต้นทางให้ทำให้การสื่อสารนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อการ heal ของ Skye และกรณีที่ Skye จะ heal ได้แบบ effective มหาศาลก็คือการ heal หมูนี่แหละครับมันเป็น skill heal ที่สามารถพลิกเกมได้เลย ถ้าเพื่อนๆอยากกดไปแบบปาร์ตี้และต้องการ sup แบบเน้น heal นะครับ agent Skye เนี่ยมันจะเหนือกว่า Sage อยู่ในด้านนี้เลย skill ต่อไปครับ Trailblazer ราคา สองร้อย เครดิต มี หนึ่ง ชาร์จ มันมีสิ่งที่ตลกของ skill นี้นะครับ คือมันมีคนนั่งเถียงกันว่าไอ้ตัวนี้มันคือหมาป่าหรือสุนัขจิ้งจอกกันแน่ เพราะว่าตัวเกมนะครับมันบอกไว้แค่ว่ามันเป็นประเภท Predator เท่านั้น แต่เอาเป็นว่าผมขออยู่ทีมสุนัขจิ้งจอกแล้วกันนะ skill นี้ครับมันเหมือนโดรนของ Sova เลย คือมันมีหน้าที่ออกไป scout ตำแหน่งศัตรู เวลาเรากดใช้เนี่ยตัวเรามันจะยืนนิ่งปกป้องตัวเองไม่ได้เลย ตัวเราครับจะเข้าทรงสิงร่างสุนัขจิ้งจอก สามารถวิ่งไปได้เป็นเวลา ห้า วินาที สิ่งที่พิเศษของ skill นี้ครับคือเมื่อเราวิ่งไปเจอเป้าหมายแล้วเนี่ยเราสามารถกดคลิกเพื่อกระโจนโจมตีใส่ศัตรูได้ มันจะทำ damage สามสิบ หน่วยและติด stun ด้วย เอฟเฟกต์การ stun เนี่ยมันจะเหมือน skill ของลุงบีสเลยครับ สิ่งที่ควรรู้ของ skill Trailblazer นี้นะครับก็คือข้อที่หนึ่ง สุนัขจิ้งจอกของเราจะมีเลือดประมาณ หนึ่งร้อย กว่าเทียบเท่ากับการใช้ Vandal ยิงสามนัดตาย และการยิง headshot ไปที่หัวของสุนัขจิ้งจอกนะครับ มันจะไม่มีผลการเพิ่ม damage ใดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิงตรงไหนก็ยิงได้เลยครับทำ damage เท่ากันแน่นอน ข้อที่สอง เมื่อเราเข้าร่างสุนัขจิ้งจอกครับ เราจะถูกลดระยะการมองเห็น โดยจะเห็นได้แบบระยะกลางๆครับไม่ไกลมากเกินไป มันเป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่ผู้พัฒนาใส่เข้ามา เพื่อไม่ให้ skill เนี่ยมีเอฟเฟกต์ที่ โอ พี มากเกินไป ข้อที่สาม สุนัขจิ้งจอกของเรานะครับจะได้รับเอฟเฟกต์จากระเบิดไฟ slow stun track flash ระเบิดทั่วไป เหมือนตัว agent ทุกอย่างเลย ข้อที่สี่ skill Turret และ Boom Bot ของ Killjoy ครับ จะมองไม่เห็น skill สุนัขจิ้งจอกของเรา และ ulti ของ Killjoy เนี่ยก็จะไม่ส่งผลต่อตัวสุนัขจิ้งจอกของเราด้วยทำให้เราสามารถส่งจิ้งจอกเข้าไป scout ในขณะที่ ulti ของ Killjoy กำลังทำงานได้เลย มันเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถแก้ทาง Killjoy ได้ ข้อที่ห้า ตัวจิ้งจอกครับจะไม่ติดสถานะ ดี เค ของ Viper ทำให้สามารถเข้าไปวิ่งเล่นใน smoke หรือ ulti ของ Viper ได้เลย อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ Riot พยายาม buff Viper แทบตาย คนไม่ยอมหยิบมาเล่นยังไม่พอ ยังจะส่งตัวแก้ทาง Viper มาอีก น่าสงสารเขานะครับ ข้อที่หกครับ สิ่งที่ควรระวังในการใช้ skill นี้ก็คือ เมื่อเรากดคลิกกระโจนโจมตีเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะโดนเป้าหมายหรือไม่โดนเนี่ย skill ก็จะระเบิดหายไปทันทีเลย แม้ว่าจะเพิ่งเริ่มกดใช้ skill ก็ตาม เอาล่ะมาดูเรื่องการเปรียบเทียบ skill จิ้งจอกของ Skye กับโดรนของ Sova กันครับ ข้อที่ หนึ่ง สุนัขจิ้งจอกของ Skye นะครับจะเคลื่อนที่คล่องตัวกับโดรนของ Sova ถึงโดรนมันจะบินอืดกว่านิดหน่อย แต่มันก็สามารถเล่นมุมสูงต่ำที่จิ้งจอกไม่สามารถทำได้ ข้อที่ สอง สุนัขจิ้งจอกมีความสามารถที่จะไป stun และทำ damage ได้ แต่โดรนเนี่ยครับมีความสามารถในการ track ตำแหน่งศัตรูได้ ข้อที่ สาม ความอึดของโดรนกับจิ้งจอกเนี่ยมันจะมีพอๆกันครับ จิ้งจอกจะมีลักษณะกายภาพที่ตัวใหญ่เคลื่อนที่เร็ว เคลื่อนไหวอยู่บนพื้นตลอด โดรนจะตัวเล็กครับเคลื่อนที่ช้า แต่เล่นระยะสูงต่ำได้ทำให้ความยากง่ายในการทำลายเนี่ยมันคนละรูปแบบกันครับ สี่ ครับโดรนของ Sova เนี่ยถึงความคล่องตัวมันจะน้อย แต่ skill มันจะไม่ถูกจำกัดระยะการมองเห็น สุนัขจิ้งจอกของ Skye เนี่ยมันพริ้วก็จริงครับ แต่มันจะโดนจำกัดระยะการมองเห็นไม่สามารถมองไกลๆได้ สรุปคือจิ้งจอกกับโดรนเนี่ย skill ดีทั้งคู่เลย มีหนึ่งชาร์จเหมือนกันดีไปคนละแบบ หน้าที่หลักๆ คือการ scout หาตำแหน่งศัตรู เพื่อใช้ในการตัดสินใจ move ต่อๆไปของทีม แต่สุนัขจิ้งจอกนี่ครับเรียกได้ว่า damage แรงเลยนะ ใครที่เลือดต่ำกว่า สามสิบ เนี่ยระวังเจอน้อนจิ้งจอกกระโดดฟาดหน้าตายเอาได้นะครับ skill ต่อไปครับเป็น skill หลักของ Skye เลย นั่นคือ Guiding Light ราคา หนึ่งร้อย เครดิต skill จะมีทั้งหมด สาม ชาร์จ skill นี้นะครับมันคือนกแฟลชที่มีแฟลชให้ใช้ถึง สาม ครั้งใน หนึ่ง เกม และเนื่องจากมันเป็น signature skill เราจะได้ Guiding Light ฟรี หนึ่ง ชาร์จทุกๆ ครั้งที่เริ่มรอบ skill จะเป็นการคลิกปล่อยนกออกไป บังคับทิศทางให้บินไปในทางที่ต้องการ และกด skill อีกครั้งเพื่อระเบิดเป็นระเบิดแฟลชนกแฟลชของ Skye เนี่ยจะมีจุดเด่นที่มีมุมเล่นที่หลากหลาย และสามารถบังคับทิศทางการเคลื่อนไหวได้แบบละเอียดมาก สิ่งที่ควรรู้ของ skill นี้ครับก็คือ ข้อที่ หนึ่ง นกแฟลชเนี่ยจะบินอยู่ได้สูงสุดระยะเวลา สี่ วินาที ถ้าเวลาหมดแล้วมันจะสลายหายไปแบบไม่แสดงเอฟเฟกต์ใดๆเลย ผมบอกได้เลยว่าระยะเวลา สี่ วินาทีเนี่ยมันเป็นระยะที่เราบินไปได้ไกลมากๆเลยนะครับ ข้อที่ สอง ระหว่างที่นกแฟลชกำลังบินอยู่ เราสามารถคลิกเมาส์ค้างเพื่อหันเมาส์ซ้ายขวา ในการบังคับทิศทางการบินของนกได้ ข้อที่ สาม นกแฟลชเนี่ยเป็นแฟลชที่สามารถถูกยิงทำลายได้ก่อนจะเปิดการใช้งาน ข้อที่ สี่ นกแฟลชนะครับมันสามารถบินไปได้ไกลมาก และมันยังสามารถดูตำแหน่งใน minimap ได้อีกครับ ว่านกที่เราบังคับอยู่เนี่ยบินไปถึงตรงไหนแล้ว สิ่งนี้ครับทำให้ Skye เป็นแฟลชสาย sup ที่ดีมากๆเลย สามารถบินทะลุรูประตูหน้าต่าง ข้ามจุดต่างๆไปแฟลชให้เพื่อนบุกได้ยับยับเลย ข้อที่ ห้า ครับจดจำและนำไปใช้กันให้ดีๆนะ จุดเด่นที่ดีที่สุดของ skill นี้ก็คือเอฟเฟกต์เสียงของแฟลชตอนแฟลชโดนศัตรูกับไม่โดนศัตรูครับมันต่างกันแบบชัดเจนมากๆ
Hawk out. Blinded.
กลายเป็นว่า Guiding Light เนี่ย มันเป็น skill แฟลช skill เดียวที่เราสามารถฟังแค่เสียงแล้วรู้ได้เลยว่าแฟลชเราเนี่ยโดนศัตรูหรือไม่โดนศัตรูกันแน่ ตรงนี้ครับทำให้เราตัดสินใจ action ต่อไปได้ง่ายกว่าเดิมมากๆ คือสุดยอดจริงอันนี้ skill นกแฟลชกับจิ้งจอกนะครับมันจะต่างกันตรงที่นกแฟลชเนี่ยมันจะไม่โดนเอฟเฟกต์ slow stun จาก skill ต่างๆเลย มีเพียงแค่การยิงปกติ